สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 31 ตุลาคม 2564 ครับนำกำหนดวันโอนเงินให้อสม.เป็นข้อมูลจากกรมบัญชีกลางนะครับ มาเล่าให้ฟังครับ อสม.จะได้รับค่าป่วยการเดือนละพัน ปีงบประมาณ 2565 12 เดือนก็คือตุลา 64 ถึงกันยายน 2565 ได้รับวันที่เท่าไหร่บ้าง ชมและฟังรายละเอียดครับ ค่าป่วยการของเดือนตุลาคม 2564 ครับ โอนเข้าบัญชีอสม. 15 พฤศจิกายนครับ 64 เดือนพฤศจิกายน จะได้รับค่าป่วยการ 15 ธันวาคมครับ เดือนธันวาคม 64 จะได้รับค่าป่วยการ 14 มกราคม 2565 นะครับ เดือนมกราคม 2565 จะได้รับค่าป่วยการ 15 กุมภาพันธ์ 65 เดือนกุมภาพันธ์ 65 ได้รับค่าป่วยการ 15 มีนา 65 เดือนมีนา 65 ได้รับค่าป่วยการ 12 เมษายน 65 นะครับ เดือนเมษายน 65 ได้รับค่าป่วยการ 13 พฤษภาคม 65 เดือนพฤษภาคม 65 ได้รับค่าป่วยการ 15 มิถุนายน 65 ครับ เดือนมิถุนายน 65 ได้รับค่าป่วยการ 15 กรกฎาคม 65 เดือนกรกฎาคม 65 ได้รับค่าป่วยการ 15 สิงหา 65 ครับ แล้วก็เดือนสิงหาได้รับค่าป่วยการ 15 กันยายนนะครับ เดือนกันยายน 65 ได้รับค่าป่วยการในวันที่ 14 ตุลาคม 2565 ทั้งหมดก็เป็นกำหนดวันโอนเงินค่าป่วยการ 1,000 บาท ให้อสม.ปีงบประมาณ 2565 ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ